สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ ด็อกเตอร์ CIDP วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของเรื่องประกันสุขภาพนะครับว่า ประกันนะครับที่ผมมีนะครับ หรือว่าประกันสุขภาพที่ผมมีนั้นมีประกันอะไรบ้าง เพราะว่ามีคนส่งข้อความเข้ามาถามนะครับ ผมก็จะมีอยู่ สี่ ประกันนะครับ ก็ประกันสังคมนะครับ อันนี้คนที่ทำงานทั่วไปก็จะมีประกันสังคมอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ว่าท่านสังกัดอยู่ที่โรงพยาบาลไหนนะครับ ตัวที่สองนะครับของผมจะเป็นประกันกลุ่มนะครับ ที่ผมได้จากการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับประกันกลุ่มนี้จะเป็นของบริษัท เอ ไอ เอ นะครับ แต่วงเงินมันน้อยนะครับ มันก็ไม่ได้มากมายนะครับ นิดเดียวนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นสองตัวที่ทำเองนะครับ จ่ายเองนะครับ ก็คือประกันของไทยประกันชีวิตนะครับ กับตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือประกันของค่ายสีชมพูนะครับ ค่ายหนึ่งนะครับ เหตุผลนะครับที่ผมทำประกันนะครับ คือตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกนะครับ และตัวเองก็ไม่ได้เป็นโรคอะไร ตอนนั้นก็แข็งแรงดีนะครับ ต- ตอนนั้นก็โอเคนะครับ เราก็คิดว่าเออมัน อืม เราก็ไม่รู้อนาคตนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลย ทำประกันเพิ่มสองตัวของตัวเองนะครับ ก็คือประกันของไทยประกันชีวิตกับค่ายสีชมพูนะครับ ในกระบวนการที่เขาจะรับนะครับ รับทำประกันให้กับเรานะครับ เขาก็จะตรวจนะครับว่าเรามีโรคมาก่อนไหมนะครับ เรา มีการรักษานู่นนี่นั่นไหม เป็นอะไรมาก่อนไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราจะต้องตอบตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้ก็ แนะนำนะครับว่าอย่าไปไปบิดเบือนอะไรข้อมูลของประกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ผมเจอนะครับ ก็คือของประกันค่ายสีชมพูนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นว่าเพราะด้วยจำนวนวงเงินที่มันมากนะครับ ก็เลยจะต้องตรวจตรวจแบบ ถอดเสื้อผ้าให้กับหมอดูเลยนะครับ หมอก็จะตรวจนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตรวจแม้แม้แต่จุดซ่อนเร้นก็จะต้องตรวจนะครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะผ่านด่านนะครับ หรือว่ากว่าจะผ่านไป ถึงได้รับกรมธรรม์นะครับ ก็ใช้เวลาก็ ก็ค่อนข้างนานนะครับหกเดือนประมาณหกเดือนสำหรับผมนะครับ กว่าจะได้ตัวเล่มนะครับ ว่าคุ้ม คุ้มคุ้มครองการรักษานะครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มนะครับ ของอาการตัวโรคนะครับ ซึ่งก็ไปรักษานะครับ กับ อีกสองโรงพยาบาลนะครับ แต่อีกสองโรงพยาบาลก็ไม่สามารถจะวินิจฉัยนะครับ หรือว่าตัดสินว่าผมเป็นโรคอะไรได้นะครับ ผมก็เลยไปรักษาที่เดิมของผมนะครับ ก็คือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ก็ในส่วนของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยนะครับ ก็ได้ตรวจนะครับวินิจฉัยอย่าง คลิปตอนต้นๆที่ผ่านมานะครับ เราก็จะ ได้ยินนะครับที่ผมบอกไปนะครับว่าการตรวจวินิจฉัยโรคนี้นะครับ มันมีอะไรบ้างมันเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของ เขาเรียกว่าระบบการ เลือกโรงพยาบาลนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่เราจำเป็นจะต้อง เลือกนะครับ รวมถึงการหาโรคเจอนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ คือถ้าไปโรงพยาบาลอื่นแล้วหาโรคไม่เจอนะครับ คือหมอก็ ไม่รู้นะครับ ก็นึกว่าเราปวดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย ไปอีกโรงพยาบาล ก็ปวดกล้ามเนื้อ บอกว่าปวดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในการรักษา พวกโรคพวกนี้นะครับ มันจะต้องใช้ second opinion นะครับ หรือว่า third opinion นะครับ ในการที่จะรู้นะครับว่าเรานะครับเป็นอะไรนะครับ รวมถึงกระบวนการตรวจสอบและวินิจฉัยนะครับ เพราะฉะนั้นระบบเคลมประกันของโรงพยาบาลเอกชนนะครับ มันก็จะ มีค่าห้อง ค่าหมอ ค่าแพทย์ ค่าเยี่ยมแพทย์อย่างเงี้ยนะครับ ในวงเงินที่สูงนะครับ บางถ้าเราทำประกันเดียวนะครับ มันคุ้มครองได้ไม่หมดนะครับ บางครั้งอย่างอย่าง อย่างประกันของ อันหนึ่งของผมอะนะครับ ค่าหมอเยี่ยมเยี่ยมไข้อะนะครับ ได้วันละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สมมุติสมมุตินะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่แพทย์ที่เข้ามาเยี่ยมอะนะครับ มีห้าคน คนละ สามพัน นะครับ ห้า สามสิบห้า หมื่นห้า นะครับ ผมจะต้องจ่ายส่วนเกินนะครับ หรือจะต้องเอาส่วนเกินนะ ทดไปให้กับอีกประกันหนึ่ง เพื่อที่จะจ่ายอย่างเนี้ยนะครับ อันเนี้ยก็นี่ก็เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับว่าโอเค ในเป็นเคสนี้นะ อย่างอย่างเนี้ยนะครับ เพราะเวลาเราไปรักษานะครับ มันจะมีส่วนเกินอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนเกินค่ายานะครับ ส่วนเกินค่าแพทย์ ส่วนเกินค่าตรวจ ส่วนเกินค่านู่นนี่นั่น และที่สำคัญส่วนเกินค่าห้องนะครับ ถ้าเราเลือกห้อง วี ไอ พี นะครับ มันก็จะใช้ ไม่ไม่ใช้หรอกครับ มันก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ สมมุติว่าประกันแรกของเรานะครับ จ่ายค่าห้อง หนึ่งหมื่น บาท แต่ค่าห้องของโรงพยาบาลนั้นราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นั่นหมายความว่า ประกันเราประกันที่หนึ่งจ่าย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้ว อีก แปดพัน บาทล่ะ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่มีประกันอีกตัวหนึ่งมาคุ้มครองไอ้ไอ้ แปดพัน เราก็จะต้องจ่ายเงินเองนะครับ ในส่วนของ แปดพัน บาทนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ มีประกันหลายๆตัวนะครับ แต่ให้ต่างบริษัทไว้ ผมว่าจะเป็นอะไรที่ play safe มากที่สุดนะครับ